ภาษาจีนอินเทรนด์
สวัสดีครับ โอ้โห
大家好
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภาษาจีนอินเทรนด์
ภาษาจีนอินเทรนด์
อาคังครับ
ครับ
โอ้โหแฟนๆบ่นคิดถึงเราสองคนมากเลยรู้หรือเปล่า
จริงเหรอ
ถูกต้อง
โอ้โห
เขาถึงขั้นบอกว่าเราจบรายการแล้วหรือเปล่า
ไม่
ไม่ผลิตแล้วหรือเปล่า
ก็รีบกลับมาแล้วไงครับ
ถูกต้องครับ โอเคอาคังวันนี้รู้สึก ปวดท้องมากเลยท้องเสีย
จริง โอ้โหเป็นตามมาเนี่ยขณะที่ไม่สบายก็รีบบินมาจีนนะ
ในระหว่างกลับไปเมืองจีนอาคังก็ไม่สบายเหมือนกัน
ครับ ครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็หายดีแล้วครับ
ใช่ไหม โหแต่ตอนนี้ปวดท้องมากเลยนี่ก่อนอัดรายการนะท้องเสียปวดหัว
เดี๋ยวก่อนนี่คือไม่สบาย
แต่ต้องมาอัดไง ถูกต้องเราทำเพื่อผู้ชมและแฟนๆรายการของเรา
ตาม งั้นเอาไปว่าวันนี้เราไปหาหมอกันไหม
ดีเลยครับงั้นเดี๋ยวให้เพื่อนๆรายการของเราเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเป็น
ลาคัง
อ่า
พาไปหาหมอหน่อย
เดี๋ยวจะแนะนำหมอจีนให้
อ่ะจริงไหม
จริงครับผมสุดยอดหมอคนเนี้ย
โอเคเลย สุดยอดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะเป็นล่ามให้ด้วย
โอเคดีมากเลยครับงั้นเราไปเลยดีกว่า
โอเคครับไปกันเลยครับ
นะคัง
หมอจีนครับ
รีบไปเลยดีกว่า
จริง
你好，怎么了？哪里不舒服？
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
你好，
นี่เหรอ
你好
嗯哼，
เขาถามว่าอะไรบ้างอะคะเมื่อกี้เขาพูดอะไรฟูฟูอะไรฟูฟู
ก็ ก็ถามว่า 怎么了
ไม่เลอ
เลอมาเปล่า
ไม่ได้เลอมาไม่ใช่
เขาถามว่าเป็นอะไรมาครับ
บอก อ๋องั้น
อืม
ปวดหัว
ปวดหัว
อ่ะปวดหัว
头痛
头痛，头痛几天了？
ก็ปวดมากี่วันแล้ว
อะไรนะท้องทุ่งป่วยมากี่วันแล้ว
ปวดหัวมากี่วันแล้ว
อ๋อปวดหัวมากี่วันแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
20กว่าวันใช่ไหม
อุ๊ยนานไป
อ๋อ นึกว่าตั้งแต่ผมกลับจีนก็ปวดหัวเลย
เอาไม่ใช่ประมาณ2 วัน 2 วัน
มา2 วันฮะ อืมแล้วก็
เราจะบอกเขายังไงดีอะคะ
อ่าฮะ
ต้องบอกคุณหมอก่อนว่าปวดมา2
บอกว่า 2วัน
วันแล้ว
两天了
2天，那有感冒吗？或者发烧吗？
ฮะ
ก็เป็นหวัดหรือเปล่าหรือเป็นไข้หรือเปล่า
งั้นอยากฟังภาษาจีนเมื่อคำเมื่อกี้ครั้งหนึ่งดีกว่า
อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
อ่า
感冒
感冒、
感冒หมายถึงเป็นหวัด
การเมา เป็นหวัด
ครับ
发烧。
ฟาเชา
发烧发烧แปลว่าเป็นไข้ครับ
เป็นไข้อ๋อก็เป็นไข้
ใช่ครับ อือหือ
เป็นไข้เป็นหวัดด้วย
เป็นไข้ใช่ไหม ตัวร้อนเปล่า
ก็ตอนร้อนๆเย็นๆนะค่ะร้อนไหม
โอ้โห เอาไข่มาเดี๋ยวก็สุกแล้ว
อะไรไม่ใช่แหมเอาไข่มาแหม <laughs> เป็นไข้เป็นไข้เป็นไข้ตัวร้อน
<laughs> ร้อนไงเอาเป็นไข้นะตัวร้อน
แล้วก็ที่สำคัญเลยท้องเสีย
อือหือ ท้องเสีย 拉肚子
拉肚子几天了？
ก็
เหรอเขาเหรอก็ถามใช่ไง
เลอะ ก็เลอะใช่ไหม
<laughs> เหรอ อ๋อ
อ๋อไม่ก็ถามว่า
อ๋อ
ท้องเสียมากี่วันแล้ว
อ๋อท้องเสียมา2 วันแล้วเหมือนกัน
ก็ 两天了
嗯，那我们先来测个体温。
ก็ต้องวัด
อะไรถีบถีบ
ไม่ถีบ
อ๋อไม่ถีบเหรอ
ไม่กล้าถีบหรอก
อะไรเวินเวิน
ก็体温
ทีเวิน
体温แปลว่าอุณหภูมิร่างกายครับ
อ๋อเอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไง <laughs> เรายังไม่ได้ไปวัดเลยอะคัง
ก็เขา จะวัดให้ไง
อ๋อเดี๋ยวเขาวัดให้
ใช่ครับ
来，我们来测个体温。
อ๋อ
อ่าอ่ะ
ฮะ โอ้โหคังวัดเองเป็นโอ้เราต้องวัดกันเองเนอะโรงพยาบาลที่ดีเนาะ
เออ วัดอะไรต้องวัดที่ปากคอ
แล้วก็วัดแล้วก็ดมไม่ใช่อย่างนี้ถ้าเราหมอบอกว่าถี่เวินก็คือการวัด
ไม่体温หมายถึงอุณหภูมิร่างกาย
อ๋อ อุณหภูมิ
อ่าฮะ
สมมุติเราวัดเสร็จปั๊บ
อ่า
แล้วก็
测体温ก็คือวัด อุณหภูมิ
เซอร์ทีเวิน
测
เชอร์ชอช้าง
คือวัด 测
เชอร์
อือฮึ
โอเคงั้น
OK，给我看一下，
อ่า
有一点点发烧。
อืมก็ ฟาซาวอ่ะ
ปลาซาว
ไม่ใช่ก็คือเป็นไข้นิดหน่อย
เป็นไข้นิดหน่อยอ๋อ
อือฮึ
你对什么药物过敏吗？
อะไรมั้งแกว่า
ก็ถามว่า
อะไรมั้ง
แพ้ยาอะไรหรือเปล่า
อ๋อแพ้ยาไหมไม่แพ้ไม่แพ้
ไม่แพ้
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่แพ้โอ้ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ภาษาจีน
<laughs> 不过敏
哦，可以可以，
ปู
อ่า
แล้วถ้าเกิดแพ้ล่ะคะ
แพ้ก็คือ过敏
อ๋องั้นปูเกอร์หมิน
不过敏
不过敏。
ปูกัวหมิน
行，那我帮你开药。
ก็เดี๋ยวจะ เอายามาให้
อ๋อแล้วถ้าเกิดเมื่อกี้คือมันท้องเสียมันบางครั้งเนี่ยมันก็มีอาเจียนด้วยนะครั้ง
อาเจียนด้วย
ใช่
อ้วกเหรอ
อืมนั่นแหละแหมเราใช้คำสุภาพประคัง
อ๋อเหรอ ถ้า有呕吐
呕吐，
โอทูแปลว่า
อ้วกไง
อ๋ออ้วกหรืออาเจียน
หรือว่าอาเจียนอาเจียน
โอทูด้วย
อืม
呕吐的频率多吗？
ก็อ้วกบ่อยไหม
เมื่อเช้า
เมื่อเช้า 早上呕吐
ใช่
早上就是又有呕吐又拉肚子是吗？
ก็มีทั้งอาเจียนกับท้องเสีย
ใช่
ถ่ายด้วยนะ
ใช่
ถ้าทำมากี่ครั้งเนี่ย
ก็สองครั้ง
สองครั้งเหรอแค่สองครั้งเอง
อืม อืม
他拉了两次
今天拉了两次吗？
是的
ใช่ สองครั้ง
嗯
งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้หมอว่าเราต้องทำยังไงดีกว่า
嗯那要给他开药还是怎么样呢？
啊，我帮你开药，然后拿着这张单子去药房拿药。
อืม
เขาว่าไงบ้างคะ
ก็คือเขาจะเอายาแล้วเอายาตามเนี้ย
เออ
คือไปเอายาที่ห้องยาห้องรับยา
อ๋อ แล้วไปห้องรับยานี่ไปห้องรับยานี่คือภาษาจีนว่าไง
去药房
ชื่อย่าฝัง
去ไป
ชื่อไปอ่ะ
ห้องรับยา
ห้องรับยา
药房
ย่าฝัง โอเคครับ วันนี้เราก็ได้คำศัพท์เกี่ยวกับ
ได้ยามาแล้วด้วย
มาหาหมอได้มาหาหมอแล้วโอเคเดี๋ยวเบรกหน้าดีกว่าเรามาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับที่เราหาไปเมื่อเช้า
ครับ อืม
อะไรอย่างนี้
ครับ
โอเคไหม
ได้ครับ
เจอกันเบรกหน้าครับ
ต้องขอบคุณหมอก่อนไหม
Thank you doctor <laughs> โอเค谢谢
谢谢你谢谢
不客气，不客气。
โอเค
โอเคภาษาจีนอินเทรนด์
หัวหางเป็นไงหาหมอกันแล้ว
สบายดียังดีขึ้นยัง
สบายดี
<laughs> แหม
<laughs> ก็ดีขึ้นแล้วได้
โอเคก็จะมี
ไปรับยาด้วย
รับยามาแล้วแต่เมื่อกี้ที่เรา
ใช่
พูดถึงอาการแต่ละอย่างนะน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นโรคทั่วไป
อ่ะ ใช่ ถูกต้องมันปั๊บ ถูกต้อง เขียนกันเลยดีกว่า
แต่ว่าก่อนที่จะมาเขียนก็ต้องถามว่าเป็นอะไรมาใช่ไหมครับ
เป็นอะไรมา
นี้怎么了
จีจำเลอ
ใช่ครับ
ใครเลอ
ก็ เลอแปลว่าแล้ว
เลอคะรักเธอ อันนี้ก็คือเป็นคำถามที่ เป็นคำถามเบสิกเลย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
นี่怎么了คือคุณเป็นอะไรมาครับ
ใช่โอเคงั้นพอเสร็จปั๊บ
อืมก็จะมี อาการแบบไม่สบาย
ต่างๆนานาใช่
ไม่สบายก็คือ不舒服
ปู้ชูฝู
อ่าฮะ不舒服แปลว่าไม่สบาย
ไม่สบายไม่สบายมันก็ต้องถามว่าไม่สบายไม่สบายอะไรถูกป่ะ
อ่าฮะใช่ครับผม不舒服ถ้า舒服ล่ะ
อ่า ชูฝู
สบาย
สบายอืม
不舒服แปลว่าไม่สบาย
พอเสร็จบอกอาการต่อปวดหัว
อาการปวดหัวหัว
ปวดหัวค่ะ
头痛
อ่า
头痛
พุ่ง
อือฮึก็คือ
อ่า
อาการปวดหัว
ต่อไปก็ต้องเป็นไข้
อือฮึเป็นไข้อือฮึตัวร้อนเป็นไข้
เป็นไข้ ตัวร้อน
发烧
ฟาโช
发烧
อ่า
เป็นไข้ครับ
เป็นไข้
อือฮึแล้วก็
เป็นไข้เสร็จ อาเจียน
อาเจียนแต่ว่าก่อนที่เป็นไข้เนี่ยก็ต้อง
ถูก
ก็เรียกวัดไข้ก่อนไหม
วัด วัดไข้วัดไข้ก่อนก็ได้
วัดไข้ก็คือ测体温หรือว่า量体温ก็ได้ครับ
อ๋อมันคือความหมายเดียวกัน
อือฮึ测คือวัด
อ่า
体คือ身体คือหมายร่างกาย
อ่า
温คือ温度อุณหภูมิ
โอ้
测体温
อ่า
测体温เมื่อกี้ก็คือ มีอาการแบบท้องเสีย
ใช่ใช่
ใช่ไหม 拉肚子
ลาตู้จิ
拉肚拉肚子
อ่ะ
ท้องเสียครับ
ท้องเสีย
อือฮึ ท้องเสียแล้วก็
อาเจียน
อาเจียนด้วย
ใช่
呕吐
โอทู่อ่ะ
อ่าฮะ呕吐หรือว่าเรียกง่ายๆก็คืออ้วกใช่ไหมครับ
ใช่อาเจียน
呕吐อาเจียน 呕吐 อือฮึคืออาเจียน
นะแล้วทีเนี้ย คุณหมอเขาก็ต้องถามว่า
อือฮึ
คุณเนี่ยถ่ายมากี่ครั้ง
เอาถ่ายมากี่ครั้งท้องเสียถ่ายมากี่ครั้งหรืออ้วกมากี่ครั้ง
ถูก
ก็คือกี่ครั้งถามกี่ครั้ง
ใช่
อย่างถ่ายมากี่ครั้ง
อ่ะ
拉了几次
ลาเลจีซื่อ
几次ก็คือกี่ครั้ง次คือครั้ง
จีซื่อ อ๋อ อ่ะ
几次กี่ครั้ง
จีซื่อครับ
อ่าฮะ แล้วก็คือตึ๊ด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 แล้วก็เป็น几次อย่าง拉了几次ก็คือถ่ายมากี่ครั้ง
แล้วถ้าเป็นเอา
อ้วกมากี่ครั้งก็คือ吐了几次
อ่ะ แล้วถ้าปัสสาวะ
ปัสสาวะ
อ่ะ
ก็拉了几次เหมือนกันครับ拉คือถ่าย
อ๋อ อ่ะ
อันนี้คือ几次กี่ครั้ง อย่างลา ก็คือถ่าย
อ่ะ
หรือว่าอ้วกหรือว่า อาเจียนทู่ ก็คืออ้วกมากี่ครั้งเติมเข้ามาใช่ครับ
ก็คือเติมลงไปตรงนี้ ช่องว่าง
ใช่ครับ
อ๋อก็คือเป็นคำถามของคุณหมอเนี่ยที่เขาต้องถามกัน
อ่าฮะ ก็อย่าง เพิ่มคำว่าเลอ
อ่ะ
ก็คืออย่าง拉了几次
อ่ะ
ก็คือถ่ายมากี่ครั้งแล้ว
ถ่ายมากี่ครั้งแล้ว
อ่าฮะแล้ว吐了几次ก็คือ
อ่ะ
อาเจียน มากี่ครั้งแล้ว
อ๋อโอเค
ครับผม
ทบทวนไหมครั้ง
ทบทวนเริ่มเลยครับ
อ่ะ
คำแรกเลยครับว่า
ครับผม
你怎么了
นี้จะมาเลยไม่ใช่เลยอย่างนั้น
ไม่ใช่เลยอย่างนั้นนะ
อ่า
你怎么了แปลว่า
คุณเป็นอะไร
คุณเป็นอะไรมาครับ
ครับต่อไปเลยครับ
ต่อมาก็เป็นไม่สบาย
อ่ะ
不舒服
不舒服
แต่ว่าถ้าตัดคำว่าปู้ไปก็คือเป็น 舒服แปลว่า
อ่า 舒服สบาย
สบายดีครับ
อ่า
ต่อมาก็จะมีอาการแบบปวดหัว
ปวดหัว
头痛
头痛
ใช่ครับ
头痛
头痛
头痛อ่า
แล้วก็ตัวร้อน
头痛
ตัวร้อนก็ ฟาชาวไหม
อืม
ฟาชาวก็คือเป็นไข้ครับ
เป็นไข้
นะฮะ
เป็นไข้แต่ก็ต้อง
วั
วัดไข้
ดไข้
อ่า
测体温
เชื่อ体温
测
เชื่อ
测
เซอ
测
<laughs> เชื่อ
测体温แปลว่าวัดไข้ครับ
อ่า วัดไข้
ต่อมา
อ่า
ท้องเสีย
ท้องเสีย
拉肚子
ลาตู้จื
ครับ 拉肚子
ครับ อ่าต่อไปครับ
ก็มีอาเจียนด้วย
อ่า
ก็คือทั้งข้างล่างและข้างบนด้วย
อ่า
呕吐
โอทู
อาเจียนครับ
อาเจียนต่อไปเลยครับ
แล้วก็ต่อมา กี่ครั้งก็คือ几次
จีชื่อ
几次
จีจื้อ
แปลว่ากี่ครั้ง
อย่างเช่น
และ 拉了几次
อ่า
ก็คือถ่ายไปกี่ครั้ง
อ่า
แล้วก็ต่อมา吐了几次
อ่าคืออาเจียนไปกี่ครั้ง
ใช่ครับผมอันนี้คือข้างล่างลงมากี่ครั้งอันนี้ข้างบนออกมากี่ครั้ง
อ่า โอเค
อ่าฮะ
เก็บกระดานก่อนนี่ครับอยู่ในมือ
ครับ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหอัลบั้มเหรอ่
นี ไม่ใช่อัลบั้มโอ้โหเรียกอัลบั้ม
อ๋อฮะ แหม คล้ายๆเหมือน
DVD รายการสอนภาษาจีนอินเทรนด์ของเรา
ดีของเรา ภาษาจีนอินเทนอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วครับแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมดีๆกิจกรรมพิเศษให้กับแฟนๆของเราและผู้ชมทำไงบ้างครับรู้ไหมครับ
ครับผม ต้องส่ง SMS มาที่ 487 4444 ครับผม
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
487 4444 ครับ
487 4444 ส่งมาว่า คุณ
รักภาษาจีนอินเทรนแค่ไหน
รักหรือ รักหรือชอบภาษาจีนอินเทรนด์แค่ไหนยกตัวอย่างเช่นอาคัง
อ่าฮะ รักภาษาจีนอินเทรน
จุงเบ
จุงเบ
ย
ยหรือว่าฟุดฟุดหรือว่า
หรือ ชอบภาษาจีนอินเทรนด์
มากๆค่ะอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนี้
ได้หมดครับผม
คือทุก SMS เนี่ยจะต้องมีคำคำนี้ด้วย
รักภาษาจีน
หรือชอบภาษาจีนอินเทรนด์ยังไงบอกมาเลยส่ง
ครับผม
SMS มาให้ได้เยอะที่สุด
ครับผม
เราแจกเลยครับ
ครับ
DVD
ทั้งชุด
สอนเลยทั้งชุดเลยในแผ่นนี้นะครับอาคังนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนี่เป็นไง
โอ้โหแหม
กี่ตอนรู้ไหมอาคัง
กี่ตอนครับ
ทั้งหมดนี้20ตอน
20ตอนส่งให้ฟรีเลยครับผม
ถูกต้อง แล้วที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะส่ง
ครับ
SMS ได้ด้วย
ครับ
อีกหนึ่ง
Facebook ด้วยครับผม
Facebook ครับเหมือนกันเลยแต่
พิมพ์ รักภาษาจีนอินเทรนด์
เหมือนกันแต่มีกติกาเพิ่มอีกนิดนึงคือว่า
เหมือนกันครับผม ว่า
อาคังสมมุติว่าอาคังเข้าไปโพสต์ในหน้าวอลว่าอาคังรักภาษาจีนอินเทรนด์จุงเบย
ครับ ครับ ครับผม จงเบย
หลังจากนั้นอาคังจะต้อง add เพื่อน
add เพื่อนด้วย
เรียกง่ายๆว่าแท็ก
นะฮะ แท็ก
แท็กเพื่อน
อย่างน้อยกี่คนนะครับ
ไม่ต้องมีไม่มีอย่างน้อยคือให้ได้มากที่สุดนับจำนวนแท็กแล้วก็คือให้เพื่อนเข้ามา
เอาละ อ่าฮะ ครับผม
กดไลค์
อือหือ
รับไปเลยครับคนไหนพามาโพสต์มาเยอะที่สุดรับไปเลยเช่นเดียวกันนี่ DVD รายการของเรา
ครับผม อือหือ ถือว่าให้กำลังใจเราด้วยครับผม
ถูกต้องครับแล้วส่วนสำคัญที่สำคัญอีก
ครับ
อย่างหนึ่งคือเรามีรางวัลพิเศษให้กับคุณสมจิตเซนโตะครับ
อือหือก็คือคนนี้
ใช่ครับ
ก็คือติดต่อเรามาตลอดเลย
ถูกต้องแล้วเขา
อ่าฮะ
ส่งข้อความความคิดเห็นหรือคำถามอะไรอย่างเงี้ย
อืม แนะนำมา
ใช่มาตลอดเราก็เลยแรนดอมขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพื่อขอบคุณเขาให้กำลังใจเรา
ถูกต้อง เราจะมอบนี่เลยครับชุด DVD สอนภาษาจีนอินเทรนด์ของเราเนี่ย
ครับผม
ให้เลยครับ
อือหือ
รบกวนคุณเซนโตะนะครับคุณต้องคุณสมจิตใช่ไหมคุณสมจิตเซนโตะส่งชื่อที่อยู่ให้เรา
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใน SMS หรือ
ทาง Facebook ก็ได้ครับผม
Facebook ครับส่งมาเลย
ครับแล้วเราจะมอบให้เลยครับผม
เรามอบให้เลยครับผม พร้อมลายเซ็นของเราด้วยนะดีไหม
แหมดีครับ
โอเคนะครับ
วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน
เราย้ำอีกรอบหนึ่งก่อนดีกว่าอะครับ
ย้ำก็คือ
SMS SMS อ่ะ
4874444ครับผม
4444โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน
ต้องลาไปก่อนนะครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใจเจียน
再见。ภาษาจีนอินเทรนด์ ภาษาจีนอินเทรน
อินเทร น
ด์